สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง วิสเปอร์พาร์วา วันนี้ผมมีแขกรับเชิญสุดพิเศษ นักพากย์มือใหม่ของช่องเราอีกหนึ่งท่าน ยินดีต้อนรับคุณพาร์วาครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นขอให้คุณพาร์วาแนะนำตัวสักหน่อยครับ
ค่ะ ดิฉันชื่อพาร์วานะคะ ขอใช้ชื่อนี้เป็นโค้ดเนมในวงการพากย์ค่ะ
ตอนนี้ได้มาทำพอดแคสต์เรื่องผี รู้สึกยังไงกับการได้เล่าเรื่องให้คนรุ่นใหม่ฟังครับ
รู้สึกดีใจนะคะ ที่ยังมีคนรุ่นใหม่สนใจเรื่องผี เรื่องวิญญาณ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องน่ากลัว แต่ยังสะท้อนถึงความเชื่อของคนเราด้วย
เวลามีคนบอกว่าผีไม่มีจริง คุณพาร์วารู้สึกยังไงครับ
จริงๆ เรื่องผีหรือวิญญาณมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของแต่ละคนนะคะ ถ้าใครไม่เคยเจอก็อาจไม่เชื่อ แต่คนเคยเจอหรือมีประสบการณ์บางอย่างที่อธิบายไม่ได้ เขาก็มีเหตุผลที่จะเชื่อค่ะ
คุณพาร์วาเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษไหมครับ ลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
บาปคือการทำชั่ว เช่นคิดไม่ดี จิตใจก็ขุ่นมัว บุญหมายถึงทำความดี พูดดีทำดีใจก็สบาย คุณคือความดีที่เราทำต่อคนอื่น หรือคนอื่นทำดีต่อเรา เป็นสิ่งที่ควรจำและตอบแทนเมื่อมีโอกาส สรุปก็เหมือนทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
เคยมีเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่าเวรกรรมมีจริงไหมครับ
อันนี้ในความคิดของพาร์วานะคะ เวรกรรมมีจริงค่ะ เพราะอยู่ในเหตุการณ์ มีลุงคนหนึ่งเอาไม้ตีลูกหมาโดนตรงหัว ในใจก็สงสารลูกหมา มันร้องด้วยความเจ็บปวด เวลาผ่านไปประมาณสองชั่วโมง ในวันเดียวกัน ลุงแกเดินมาพร้อมกับหางตาบวมปูด แกบอกว่าไม้ตกใส่หัว อย่างนี้เขาเรียกว่าเวรกรรมหรือเปล่าคะ
เคยมีลางสังหรณ์ที่เกิดขึ้นจริงไหมครับ
คิดว่าเคยนะคะ
คิดอย่างไรกับคำว่าโชคชะตาถูกลิขิตไว้ตั้งแต่แรกแล้วครับ
คำว่าโชคชะตา บางคนมองว่าเป็นเรื่อง เป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แต่ต้น แต่บางคนเชื่อว่าเราเลือกทางเดินของตัวเองได้ค่ะ
เชื่อเรื่องกรรมเก่าหรือชาติที่แล้วไหมครับ
เชื่อค่ะ เพราะบางอย่างก็อธิบายด้วยเหตุผลไม่ได้ อาจเป็นเพราะผลกรรมจากชาติที่แล้วที่ส่งต่อมาถึงวันนี้ค่ะ
เวลากลัวหรือมีเรื่องไม่ดี คุณพาร์วามักจะทำยังไงให้ผ่านมันไปได้ครับ
อันดับแรกต้องตั้งสติก่อนค่ะ แล้วก็พยายามทำใจให้เย็นลง แล้วก็สวด บทสวดมนต์ ในบทที่เราเคยสวดเป็นประจำ ตอนแรกๆจิตใจก็ฟุ้งซ่าน แต่จะดีขึ้นเมื่อใจเราเย็นลง
เคยรู้สึกว่ามีบางอย่างคอยปกป้องเราไหมครับ คิดว่าสิ่งนั้นคืออะไรครับ
อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครอง หรืออาจเป็นพลังบุญที่เราทำไว้ค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปบอกตัวเองตอนอายุ ยี่สิบ ปีได้ อยากบอกว่าอะไรครับ
เอ่อ อยากบอกว่า อย่ากลัวที่จะเริ่มใหม่ และรักตัวเองก่อนทุกครั้งค่ะ
มีคำสอนของผู้ใหญ่คนไหนที่ยังจำได้จนถึงทุกวันนี้ไหมครับ
มีค่ะ เอ่อ ท่านจะสอนว่า ฟังไว้นะลูก คนอาบน้ำร้อนมาก่อน เขารู้ว่าตรงไหน น้ำร้อนมันจะลวก
เคยมีช่วงชีวิตที่เหนื่อยหรือท้อที่สุดไหมครับ และผ่านมาได้ยังไงครับ
เคยค่ะ คนในครอบครัวสำคัญที่สุด มีลูกๆหลานๆ ญาติสนิท คอยเป็นกำลังใจ ช่วยหาทางออกให้
คุณพาร์วาเคยรู้สึกว่าการให้อภัยยากไหมครับ แล้วทำยังไงให้ใจสงบ
การให้อภัยมันยาก เพราะใจเรายังเจ็บอยู่ และผูกอยู่กับอดีต วิธีให้ใจสงบคือ ยอมรับความรู้สึกของตัวเองก่อน แล้วค่อยๆปล่อยวาง ไม่ใช่เพื่อลืมอีกฝ่าย แต่เพื่อให้ตัวเราเองพ้นความทุกข์ แล้วความสงบก็จะค่อยๆกลับมาค่ะ
คิดว่าความรักในยุคนี้แตกต่างจากสมัยก่อนยังไงครับ
สมัยก่อน มันเป็นรักที่มั่นคง แต่เรียบง่าย สมัยนี้รักเร็วแต่เปราะบาง เพราะโลกออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้น
ถ้าอยากฝากข้อคิดเรื่องความรักให้เด็กรุ่นใหม่อยากบอกว่าอะไรครับ
เด็กรุ่นใหม่ มองว่าความรักคือการเคารพกันเข้าใจกัน ไม่ค่อยฟังคำทักท้วงจากผู้ใหญ่ และเด็กยุคใหม่ไม่ยึดติด พร้อมให้อิสระแก่กัน
แล้วถ้าพูดถึงความอดทนล่ะครับ อยากสอนยังไงให้เด็กๆเข้าใจ
ให้เขาลองทำเองเลยค่ะ เจออุปสรรคบ้าง แล้วชื่นชมเมื่อเขาไม่ยอมแพ้
สิ่งที่เปลี่ยนไปที่สุดในสังคมไทยตั้งแต่จำความได้กับตอนนี้คืออะไรครับ
เทคโนโลยีก้าวหน้า ค่านิยมเปลี่ยนแปลงเร็ว ความผูกพันลดน้อยลง มีการแข่งขันมากขึ้นค่ะ
มองโซเชียลมีเดียยังไงครับ มันทำให้คนใกล้กันขึ้นหรือไกลกันออกไปกว่าเดิม
โซเชียลมีเดีย ทำให้ทำให้คนใกล้กันแต่ไกลกัน เพราะแม้จะติดต่อกันง่ายขึ้น แต่ความสัมพันธ์จริงกลับห่างกัน และขาดความอบอุ่นจากการพบเจอจริงๆ
เคยรู้สึกไหมว่าคนรุ่นใหม่บางครั้งไม่เข้าใจคนรุ่นเก่า ถ้าให้ฝากข้อคิดถึงคนรุ่นใหม่ในยุคที่รีบเร่งแบบนี้ อยากบอกว่าอะไรครับ
อยากให้ฟังคนรุ่นเก่าพูดด้วยใจ ไม่ใช่แค่หู เพราะประสบการณ์ของคนรุ่นเก่า คือเข็มทิศที่ช่วยให้คนรุ่นใหม่ไม่หลงทาง
ตอนนี้อะไรคือสิ่งเล็กๆที่ทำให้คุณพาร์วามีความสุขในแต่ละวันครับ
มีสุขภาพดีพอประมาณ ช่วยเหลือตัวเองได้ มีกำลังใจจากลูกๆทุกคน มีหลานๆช่วยเติมพลังให้ใจเป็นสุขค่ะ
มีวิธีอยู่กับความเหงายังไงครับ คิดว่าความสงบของใจหาได้จากอะไรครับ
อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวค่ะ ถ้าเหงา จะไม่นอนอยู่เฉยๆ ให้คิดฟุ้งซ่าน จะหาอะไรทำให้ไม่มีเวลาว่าง ทำแบบนี้ช่วยได้ในระดับหนึ่งค่ะ
อยากให้คนจำคุณพาร์วาในแบบไหนครับ
ให้จำในสิ่งดีๆที่เราทำ ไม่ใช่คำที่เราพูดค่ะ
สุดท้ายนี้ถ้าอยากฝากหนึ่งเรื่องจากคนอาบน้ำร้อนมาก่อน ให้เด็กรุ่นใหม่ฟังอยากฝากว่าอะไรครับ
ให้เคารพ ฟังคนที่มีประสบการณ์ เพราะเขาเคยผ่านเรื่องนี้มาก่อน และอยากให้เราไม่พลาดแบบเดิมอีกค่ะ